กรุงศรีอยุธยา ไม่เคยสิ้นคนดี
ไม่เคยสิ้นคนดี
อยากรู้ต้องมาที่นี่
วัดกลางคลองวัฒนาราม
วัดกลางคลองวัฒนาราม อีก Amazing
พระอุโบสถ
พระอุโบสถ บอบทนี้มาจาก
บออัว
บออัวบัว
บัว ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
อำเภอเสนา อยุธยากรุงเก่า ต้องบอกว่า ในร่มของบวรพุทธศาสนา วัดถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของ พี่น้องพุทธศาสนิกชนคนไทย แม้ไม่ใช่คนไทยวันนี้นะครับชาวต่างชาติมาเมืองไทย ก็ยังมาเที่ยวชมวัด เพราะในวัดนั้นมันมีศิลปะมากมายซ่อนใส่อยู่ทั่วทั้งประเทศ วันนี้เรามีโอกาสเข้ามาที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมาที่วัดกลางคลองวัฒนานะอาจารย์นะ
วัฒนาราม
วัฒนารามวัดกลางคลองวัฒนารามนะครับมาเจอกับท่านเจ้าวาด เราก็ตอนนี้ผู้คนกำลังฮือฮาหลั่งไหลกันมาจากทั่วประเทศ มาชมพระอุโบสถหรือว่าโบสถ์แม้ว่าจะยังไม่แล้วเสร็จ แต่การตกแต่งสีสันภายในการติดโมเสสการร่วมกันทำบุญสร้างโบสถ์หลังนี้นะครับเป็นที่ฮือฮา อะไรครับอาจารย์ต้องเรียนถามท่านว่า เป็นจุดดึงดูดให้ผู้คนวันนี้หลั่งไหลเข้ามาวันหนึ่งนี่หลายร้อยและนับเป็นพันๆในบางวันนะครับ อะไร <laughs> ต้องทำ
บอกไว้ได้เลยบอกไว้ได้เลยนะตอนเนี้ยเพราะว่า
<laughs> เออ
เราก็ยัง
ครับ
หรือเราคุ้นตา
อ่ะ
เพราะเราอยู่กับงานตัวเนี้ยอยู่จนชินตา
เออ
แต่ที่เขามากัน
ครับ
มันเหมือนเป็นเรื่องของการแปลกตานะ
อืมอืม
แปลกตา เราจะอธิบายไม่ถูกอ่ะ
อืม
คือบางอย่างก็ที่ภายใน บางอย่างมันก็ยังไม่เสร็จ
ครับ
มันยังไม่ได้เสร็จเต็มร้อยเราก็ตอบไม่ได้เลย
<laughs> แต่ก่อนจะลงมือทำก่อนที่จะทำแบบเนี้ย อาจารย์คิดก่อนละ ใช่ไหมอาจารย์ต้องคิดก่อน
คิดก่อนครับคิดก่อนคิดตอนทุกชิ้นงานครับต้องคิดก่อน
ใช่ไหม อ่า คืออาจารย์พยายามหาเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวตน ของโบสถ์หลังนี้
ใช่ครับ
อืมอืม
ก็เหมือนว่างานบางสิ่งอ่ะ มันจะบอกได้เลยว่าเฮ้ยทำไมต้องติดดาวแบบอย่างนี้
อืม อ่าอ่า
ทำไมต้อง ถ้าคนคิดละเอียดนะ
อ่า
ทำไมต้องติดดาวแบบนี้
ครับ
ทำไมไม่มีรูปเขียนไม่มีภาพวาดไม่มีอะไร
อืม
ก็คือบางทีมันไม่มีเงิน
อ๋อ
อันนี้มันจะทุ่มไปได้เยอะเลย
อ๋อ
ถูกไหม
เออ
ดาวอันหนึ่งไม่เท่าไหร่ติดให้ห่างติดให้สวยวางแบบให้ดี
อ่า อืม อืม
คือมันก็เรียบง่ายได้
อ่า
ตามธรรมชาติ
ครับ
แล้วคิดอีกมุมก็คือมันก็สบายตา
อ่า
มันไม่มีอะไรที่มารบกวนตา
ครับ แต่เมื่อวันนี้เป็นอย่างนี้ผู้คนมาแล้วก็ร่วมทำบุญเห็นดีเห็นงามแล้วก็ ชื่นชมในสิ่งที่ อาจารย์ทำณวันนี้อาจารย์รู้สึกไงครับ เคยคิดไหมว่า ผลงานที่อาจารย์คิดเนี่ย
ไม่ ไม่ งานตัวเนี้ยมันย
<laughs> ครับ อ่า
ังไม่เต็มร้อยนะ
อ๋อ
คือตอนนี้มันงานมันยังไม่ได้น่าโชว์
เหรอฮะมันไปสักกี่เปอร์เซ็นต์ละ
มันไป 50% ครับเพราะงานเก็บรายละเอียดบางส่วนอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ครับครับ
คือ เรายังเอาออกมาไม่หมดเลยบางทีมันคาอยู่อย่างซุ้มประตูเนี่ยที่เห็น ยังคาอยู่เรายัง
อืม
ทำไม่เสร็จยังทำไม่เสร็จยังทำไม่จบ
อืม
แล้วก็ สีอะไรพวกเนี้ยแล้วคือเรายังไม่ได้ชอบใจสีแบบอย่างนั้น
อืม ครับครับ อ๋อ
คือมันมองเรามองสีอะ
อ่า
ตรงไหนสีที่ไม่ชอบนะ อันนั้นจะโดนกบไปก่อนเลย
อืม อืม
ก็คือเหมือนว่าเรามองปุ๊บคนอื่นต้องมองเหมือนเรา
อืม
ตอนนี้คือเรามองแบบไหนอ้าวรูปจินตนาการของเราคือ แดนสวรรค์
อืม
สวรรค์บนดิน
อ่า
ในรูปของดาวดึงส์อะไรประมาณนี้ก็คือ
อ่าฮะ
คนที่มาเที่ยวเป็นคนตอบโจทย์ได้หมดเลยเราแค่ฟังอย่างเดียวเราไม่ต้องถามเหมือนโยมมาเห็นนะโยมก็ว่าไงก็คือจบแล้ว
อ่า ครับ
มันตอบคำถามไปในตัว
อ่าฮะ <laughs> ก็ให้เป็นจินตนาการของแต่ละบุคคลไป
ใช่ครับ
อ่าอ่า อ่าเนาะ แล้ว ประมาณสักอีกกี่ปีจะแล้วเสร็จครับอาจารย์100%
โอ้โหอันนี้บอกไม่ถูกเลยครับ
มันอยู่ที่อะไรอ่ะ
มันอยู่ตอนนี้เวลามันไม่ได้แหละ
อ๋อ
มันกินเวลาจากที่ ญาติโยมมากดเข้าไป เดือนนึงเนี่ยยังไม่ได้ทำงานเลยยังไม่ได้งานสักชิ้นหนึ่งแต่ธรรมดางานตั้งเป้าไว้ว่าในช่วงตรงเนี้ยซุ้มหน้าต่างตรงเนี้ย
เหรอฮะ <laughs> อ่า
ออกพรรษานี้ต้องจบ
ครับ
แต่เผอิญว่าณตอนเนี้ยมันเลื่อนไปแล้ว
อืม
แต่เราก็ต้องเหมือนว่าให้งานตัวอื่น มันเดิน
อืม
หาความสมดุลให้กันแล้วก็เหมือนว่าคนมาเยอะแล้วงานมันไม่เดิน
ครับ อ่าอ่า
ก็เหมือนว่าเราก็ต้องไปหาช่างมาบางส่วนที่มาช่วยลุมงานตรงนี้
อืม
ให้เห็นงานบางส่วน
อ่าอ่า
อย่างแตะก่อน เรามองไปว่า สีฟ้าเราให้เขาทาแล้ว
อืม
มันยังไม่ครบก็จริง เดี๋ยวก็ว่าจะติดฝ้าให้เขาดูหน่อยให้เขาชื่นใจว่าฝีมือเขา เขาทำอยู่ตรงนี้เขาไม่ได้มาร่วมทำกิจกรรมตรงนั้นแต่ก่อนทำบุญแล้วก็ลงมาทาสีกัน
อืมทุกชิ้นงานเนี่ยอาจารย์เป็นผู้วางแผนหมด
วางหมดแล้วครับ
อ๋อวางหมดแล้ว
คือเราวางไม่หมดทุกชิ้น ชิ้นนี้
อืม
ทำยังไง ใครทำได้ไหม โยนงาน
อืม
ให้ชาวบ้านที่อยากทำ
ครับ
ได้ไหม คือแบ่งงานออกไป
อืม อืม
ถามว่าเราไม่ได้ทำคนเดียวแบบอย่างนั้นแต่การออกแบบของเราอยู่ที่เราคนเดียวทั้งหมด
อืม ทุกอย่างเกิดจากความคิดอาจารย์ มันเป็นบางเรื่องที่อาจจะเป็นอาจารย์นิมิตขึ้นมา มีไหม
คือใช่มาตรงนั้นน่ะมันอาจมีส่วน
อืม
เพราะแต่ก่อนน่ะเรื่องกิจกรรมฝาผนังเทวดาชุมนุมแล้วมาเจอโควิดครับ
อ่า
งานไม่เดินงานชะงัก
อืม
ไปหาลายข้างล่างมีอะไรมั่ง
ครับ
เอามาทำเอามาติด
อืม
แล้วก็เพิ่มมูลค่าไปอีกหน่อยเหมือนว่าเฮ้ยติดเพชรให้เขาอีกหน่อย
อ๋อเพชรจริง
ก็มันเป็นเพชรแล้วครับและเพชรจริงไงแหละครับแต่ว่ามันเป็นเพชรแบบ
อ่า
เปอร์เซ็นต์ที่ ไม่สูง
อ่า
เพราะว่าเราก็คำนวณแล้วว่าการจ้างตัดกระจกกับซื้อเพชร
ครับ
มาติด มันราคามันไล่เลี่ยกัน
อืม
แต่ของเพชรน่ะ มันไม่เก่าไว
ครับ
มันไม่มีอะไรให้หลุด
อืม
คือมันอยู่ระยะยาวนานกว่า
อ่า
และนานกว่าคริสตัล
อาจารย์คิดว่าจากนี้ไปนะฮะจะใช้เวลาอีกประมาณพอประมาณสันฐานคร่าวๆได้ไหมครับว่าบทหลังนี้จะแล้วเสร็จด้วยความสวยงาม
ประมาณไม่ได้เลยครับ
ประมาณไม่ได้นะฮะ
ประมาณไม่ได้เพราะว่านะตอนนี้ก็ข้างนอกอ่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะข้างนอกอ่ะมันจะเป็นงานคล้ายๆงานโมเสส
อ๋อ อ๋อ
งานโมเสสแต่ละชิ้นไอ้ลูกกลมๆที่ข้างนอกอ่ะ
อ่า ที่ทำบุญ
ที่โยมร่วมไปทำบุญกัน
ใช่ใช่
นั่นแหละเม็ดเล็กๆค่อยๆติดอ่ะทั้งผนังตั้งแต่
อืม
กระเบื้องตัวนั้นลงมานั่นแหละ
ครับ โอ้
เริ่มไล่เก็บตรงนั้นมา
อืมอืมอืม
เพื่อโมเสสตัวเนี้ย จากที่เราคำนวณแล้วว่ามันคล้ายกระจก
อืม
แต่มันเป็นเซรามิกที่เคลือบมุกอะไรประมาณนี้ก็คือความเงามันได้
อืม
สีมันโอเคที่เรามันพอพลิกแพลงเข้าหากันได้ครับ
อืม ครับ แล้ว เมื่อแล้วเสร็จแล้วอันนี้จะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง unseen ของเมืองไทยไหมโบสถ์หลังนี้
อันนี้ไม่รู้นะคาดหวังไม่ได้ครับ
เหรอฮะ <laughs>
วัดอื่นนะเขาอาจจะมีตังค์เอาไปก่อน
<laughs> ทุกอย่างอยู่ที่ปัจจัยใช่ไหมฮะเออเพราะ
แต่
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้นะตอนนี้เรามีก็เหมือนว่าเราทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเพราะว่างานบางชิ้นน่ะ
<laughs> อืม อืม
มันก็ลุยเลยไม่ได้ครับ
ครับ
มันก็ต้องรองานอีกส่วนหนึ่งเพื่
อ๋อ
อปรับเข้าหากันครับไม่ใช่ว่าเรางานชิ้นนี้เราต้องติดให้มันจบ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 มันไม่ใช่ครับไอ้ชิ้นที่จะประกบเข้าอ่ะเราต้อง
อืม อืม
ให้มา balance กันด้วยครับไม่งั้น
อืม อืมอืม
มันจะงานจะไม่เข้ากันเลยครับ
ครับแต่สิ่งต่างที่ทำอยู่ณวันนี้นะครับอาจารย์ไม่ได้ เรียนรู้มาก่อนเลยมันเป็นแค่จินตนาการแล้วออกมาอย่างนั้นไหมครับอาจารย์เรียนวิศวะไหมอาจารย์เรียนสถาปัตย์ไหม อย่างเงี้ย แล้วก็มาทำ
ไม่ได้เรียนมาเลย
ไม่เรียนเนาะ เป็นจินตนาการเนาะเป็นความคิดเนาะ
ครับ ครับ
โอ้
เฮ้ย อยากได้รูปแบบนี้
อ่า
ทำไงได้อะ
อ่า
ถามว่าเราไม่ได้ทำคนเดียวด้วย
อ๋อครับ
อย่างช่วงลายช่างลายเงี้ย
อืม
ช่างลายเขาเรียนมาเราก็บอกเฮ้ย พลิกแพลงยังไงได้อะ
อืมอืม
คืออยากได้แบบนี้เขาก็จะเสนอมาพอเสนอมาปุ๊บออกแบบมาหาสเกลหาอะไรมาเรียบร้อย แก้ใหม่หมดเลยเฮ้ยเอาแบบนี้ดีกว่า
อ๋อ <laughs>
<laughs> อะไรประมาณเนี้ยก็คือมันพลิกออกมาอีกทีหนึ่ง
เออแล้วช่างต่างๆลูกมือของอาจารย์เหล่านี้นะเป็นคนภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ ส่วนใหญ่
ภาคกลางครับ
ภาคกลางเนาะ
ครับ
ใช้ศิลปะ ของภาคกลางทั้งหมด
ใช่ครับ เพราะตอนนี้
อืม
เราต้องพูดได้เลยว่า ของเราอะ ไม่มีใครสามารถ
อืม
เลียนแบบได้เพราะ
โอ้ครับครับ
การออกแบบโครงสร้างของเรา มันมาของอยุธยากับรัตนโกสินทร์อย่างเดียวครับ
อืม อ๋ออยุธยากับกุศล
ไม่ใช่ทรงอื่นครับ
อ๋อครับครับครับ อ่า
เรา งานภายในมันถึงอลังการครับ
อืม ทีนี้ งบประมาณจะประมาณสักเท่าไหร่ถ้าเกิดมันแล้วเสร็จประมาณการพอได้ไหมครับ
ตอนนี้ของมันขึ้น
อืม
แล้วของบางส่วนน่ะ มันต้อง เด็กอ่ะมันขึ้นอยู่แล้ว
อ่า
ถ้าเด็กขึ้นปุ๊บ200,000มันได้แค่นี้ แล้วทั้งหลังอย่างนี้จะหมดไปกี่แสน
อืม
เราก็จะเอาตรงนั้นน่ะ มาเฉลี่ยก่อนว่าเฮ้ยตรงเนี้ย มันทุ่มไปได้ไหม
อืม
ใช้ปูนตรงนี้ใช้ปูนแบบนี้
อืม
ใช้โครงสร้างแบบอย่างนี้อ่ะ
อืม
คือเอาทุกอย่างมาคำนวณมาให้หมดครับ
อ่า ให้มันลงตัว
แล้วค่อยมา ประเมินอีกทีหนึ่ง
อ่า
คือเหมือนว่าต้องทุ่นอะไรได้ก็คือต้องทุ่นตรงนั้นครับ
อืมครับ
และต้อง เรื่องโครงสร้างต้องแข็งแรงที่สุดครับ
ครับ ได้ ก็ต้องบอกเลยว่าอยุธยาไม่สิ้นคนดีอยุธยาไม่สิ้นพระดีและอยุธยาจะไม่สิ้นสถาปัตยกรรมที่ดีๆเหมือนกับโบสถ์หลังนี้นะครับที่วัดกลางคลองวัฒนารามของอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ทีมงานของเราก็หวังว่าวันหนึ่งที่แล้วเสร็จ เราจะมาชมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าโบสถ์หลังนี้ จะเป็นอย่างไรวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านเจ้าวาดนะฮะ
เจริญพร
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้แผ่นฝ้าที่ชาว ที่ร่วมกันทาอะไรพวกเนี้ยส่วนไอ้ไหนไม่ เขาท่าเกินมั่งอะไรมั่งเราก็มาไอ้นี่เองครับ
หมายถึงว่าชาวบ้าน
มาเก็บอีกหน่อย ใช่ครับ
ทา
เราเขียนแบบไว้ให้ดูสองอันอันสองอันครับ
อ๋อครับครับครับ เห็นว่าอาจารย์พ่นสีเอง หรือไง
ส่วนมากจะ สีทั้งหมดนะครับเก็บเป็นการเก็บเองทั้งหมดอย่างเงี้ย
อืม
บางอย่างอ่ะเมื่อเราเห็นแล้วเราต้องเก็บเอง
อืม
อันนี้ก็จะเป็นพวกที่เขารุ่นก่อนเขามาก็ประกาศ
อืม
เพราะมันเป็นทุ่งประกาศอยู่แล้วประกาศหม้อ
อ๋อ <laughs> มันมีอยู่แล้วใช่ไหมเอาจับใส่อะไรเงี้ยนะ
มีอยู่แล้วแต่มันหายไปแล้วก็เอามาใส่
เออเออ
ปลาคาร์ฟนี่เป็นตัวประกอบ
เอาปากกาประกอบ
เพื่อเอามาขัดครับ
อืม
เพื่อเอามาขัด
แล้วแนวคิดที่ว่าเอาพระประธานขึ้นไปอยู่สูงนู้นเลยนะ
เพื่อให้ได้สัดส่วนครับ
อ๋อ
เพราะสัดส่วนน่ะ ตอนแรกอ่ะอยู่แค่ชั้นนี้เรามามองแล้วเฮ้ยมันลงเอง พอมันลงเองปุ๊บผมก็เลยเฮ้ยดันขึ้นไปอีกแล้วก็บอกว่าเอางี้
อืม
ช่าง ออกแบบวัดท่าโพให้หมดเลย
อืม
วัดโพท่าเตียน
อืม
เอาให้จบเลย เอาสูงมือเข้าเลยเอานั่งเข้าแล้วเดี๋ยวส่วนอื่นเดี๋ยวเราไปหา
อ่าอ่า
สัดส่วน ช่วยอีกที
อืม
เลยเกิดมาเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์
อ๋อนี่คือต้นพระศรีมหาโพธิ์
อันนี้
ด้านบนนะ
ใช่ครับก็เลยเหมือนว่า ออกมาเลยครับ
ก็มีเห็น มีเจ้าที่เล่าให้ฟังว่ามีพระผู้ใหญ่ ก็มาเยี่ยมมาชมอยู่
มีครับ
เนาะ
มี
มาให้
บางองค์ผมก็ไม่รู้จัก
เหรอฮะ
ครับเพราะผมไม่ค่อย ได้นั่นกับพวกนี้นอกจากผู้บังคับบัญชาเจ้าคณะอำเภอจังหวัด แล้วก็เจ้าคณะภาคอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืมอืม
แบบสเกลมา
อ๋อ
ออกแบบสเกลสัดส่วนออกมาให้หมดครับแล้วในรูปแบบลวดลายเรามาปรับเข้าหา
อ๋อให้ไม่ได้ความสูง
ใช่ครับอย่างตัวเว้าอย่างเงี้ยเฮ้ยแกทำให้มันเว้าให้มันมีมิติเดี๋ยวข้าจัดการเองที่เหลือเดี๋ยวข้าเป็นคนเก็บงานทั้งหมดก็คือเหมือนว่าเฮ้ยงานบางตัว
อืม
อะไรผ่านได้ผ่านไปเลยแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บด้วยเพชรอีกทีครับ
อ๋อ
เพื่อให้มันงานมันไวครับถ้าเราไปรอให้เขาเต็มร้อยอ่ะเพราะช่างอย่างนี้มันก็ไม่เต็มร้อยอยู่แล้ว
เหรอฮะแต่เราไม่เคยเห็นโบสถ์ที่ไหน <laughs> ที่พระประธานขึ้นไปสูงอะนะ
ความสูงของเราได้ครับ
อ๋อได้
ความสูงตัวโบสถ์ครับก็ทำไมโบสถ์ข้างในมันสูง
อ่า
ผมต้องการยืนตัวนอกให้ได้ด้วยครับไม่ใช่ว่าเราจะเอาแค่ข้างในอย่างเดียวต้องเอาข้างนอกด้วยครับให้มัน
อ๋อ อ๋อ
balance กันมากที่สุดครับ
อ๋อ ทุกอย่างได้สัดส่วน
ใช่ครับ
อืม
อย่างแบบเสาอะไรพวกนี้เราเพิ่มขนาดหมดเองจินตนาการของเราเองครับ
อ่าอ่า
อันนี้ต้อง70
อ่า
เสานอกต้องเมตรหนึ่งเพราะ
อ๋อ
ความสูงความกว้างของโบสถ์
อืม
มันต้องเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
ถ้าไปเขียนแบบข้างนอก70ข้างใน60โยมลองจินตนาการดิสูงขนาดนี้มันจะเป็นยังไง
<laughs> มันก็ไม่เข้ากันนะเนาะ
ใช่ครับพอ
อืม
มาสำเร็จแล้วเขาจึงเห็นความ balance ตรงนี้เข้ามาครับ
อืม อันนี้เปล่าฮะภาพในอดีตหรือไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ใช่ครับ
อันนี้คือวัดเนี้ยนะ
อันนี้เป็นวัดกลางคลองเก่าครับ
โอ้ครับครับครับ
อันนี้เก่า
ไม้ทั้งนั้นเลย
ครับแล้วก็เป็นไม้
ติดติดติด
เป็นวัดเล็กๆครับเนี่ยมีพื้นที่แค่นี้
อ่านิดเดียว
นี่คือเจดีย์ก็ด้านหน้าตรงนี้หน่อยเดียว
อ่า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 
แล้วก็พื้นที่วัดตรงกุฏิตรงเนี้ยที่เมื่อกี้ตรงนี้
ครับ แล้วไอ้คลองนี้หายไปยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับก็ด้านหน้าครับ
อ๋อ
แต่บางทีมันกลืนไปมั่งอะไรประมาณนี้
อืม
เราพยายามจะไม่ให้กลืนไง
อืม
พยายามดึงออกมาให้ได้อะไรประมาณนี้
อืม
ผมจะเน้นเรื่องของธรรมชาติให้ได้มากที่สุด
แล้วหลวงพ่อโปนี่องค์ไหนฮะ
องค์ประธานครับ
อ๋อ ทำไมชื่อโป
สมัยก่อนเขาว่า รัชกาลที่5ให้ เลิกเล่นทัวร์โป ยกเลิกทรงยกเลิกอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการหล่อขึ้นมาจากชาวบ้านนะเขาพูดให้ฟังก็เลยเรียกกันหลวงพ่อโปมากันตลอด
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง